สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ วันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ดวงเก้าเลยนะคะ จะมาแจกของรางวัลมากมายเลยค่ะ ที่เพจ The ดี เค Beauty ในเวลา ห้าโมงเย็น เตรียมเข้าไปรอติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ เข้าไปรับชมของรางวัลที่หน้าเพจ The ดี เค Beauty ได้เลย หน้าเพจ The ดี เค Beauty เท่านั้น ก้าวเป็นคนเล่นเองนะคะ เพจนี้แล้วก็จะมาบ่อยๆ มากๆเลย แล้วก็จะเปิดตัวน้องใหม่เซรั่มด้วยนะคะ เตรียมรอได้เลยนะคะ ห้าโมงเย็นที่เพจ The ดี เค Beauty ค่ะ เพจ The ดี เค Beauty ย้ำเปิดตัวเซรั่มน้องใหม่ราคาถูกมาก แล้วก็ใช้ดีมากเลยนะคะสำหรับดวงเก้าเองนะคะ ก็ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีนะคะ ฝากไว้ด้วยเป็นการเปิดตัวน้องใหม่นะคะ พรุ่งนี้แต่ที่สำคัญคือพรุ่งนี้จะมาแจกค่ะ เข้าไปร่วมกิจกรรมกันเยอะๆ อยากให้ก้าวคอยเกิลนะคะ ที่เพจ The ดี เค Beauty ห้าโมงเย็นค่ะ
รักที่เปลี่ยนแปลง ก็เป็นเพราะเธอเปลี่ยนไป ที่หลายใจ